นิยายรัก นิยายเสียงเรื่อง เพลิงพลอยรอยแค้น ตอนที่ 8 โจนาธานในวัย 26 ปี มีทั้งเงินทอง ชื่อเสียง ซ้ำยังหน้าตาดี คงไม่แปลก ที่จะมีสาวๆเข้ามาติดพันเขาบ้าง แต่พลอยนภัสไม่รู้ว่าเขาจะยังไม่เสร็จธุระกับสาวผมทองคนนั้น พลอยนภัสถอดหมวกไหมพรมออกจากศีรษะเมื่อขึ้นลิฟต์มาชั้นบนสุดของตึกกลางเมืองแมนฮัตตัน เพนท์เฮาส์ของเขาดูหรูหรา ของใช้พวกนี้เป็นของราคาแพงแม้ว่าจะมีไม่กี่ชิ้น ว้าว สวยจัง พลอยนภัสเผลอพูดเบาๆ ดวงตาสีดำกลมโตมองไปรอบๆ ท่ามกลางรอยยิ้มของวินและบุญช่วยที่ขับรถมาให้และ จงใจมาพักกับเจ้านายหนุ่มแทนการไปพักกับมิสเตอร์สมิธที่คฤหาสน์นอกเมือง เธอถอดโค้ทสีครีมตัวหนาออก และบุญช่วยก็รับมันไปแขวนเอาไว้ที่เสาด้านหลังประตู มีเสียงหัวเราะของผู้หญิง และเสียงพูดซุบซิบกระซิบกระซาบ ทั้งพลอยนภัสเห็นโจนาธานกำลังโอบเอวผู้หญิงผมทองออกมาที่บันได พวกเขาพูดอะไรบางอย่างและผู้หญิงคนนั้นก็โอบแขนคล้องคอผู้ปกครองของเธอก่อนที่จะเขย่งเท้าขึ้นเพื่อจูบเขา พลอยนภัสเผลอกลั้นใจ ตาโตๆกระพริบปริบๆก่อนจะหันหลังกลับทันควันจึงไม่ทันเห็นว่าโจนาธานเบี่ยงตัวหลบออกมาเช่นกัน เมื่อเห็นแขกที่มายืนเก้ๆกังๆอยู่ในเพนท์เฮาส์ของเขา เสียงส้นสูงดังกอกๆผ่านเธอไป ไม่มีใครสนใจจะแนะนำตัว ขณะที่บุญช่วย กลับเข้าห้องครัวเพื่อหาอาหารมารับประทาน โดยไม่ทักเจ้านายหนุ่มขณะที่วินเดินหายเข้าไปอีกฟาก ทิ้งให้พลอยนภัสที่ไม่รู้ตัวว่าจะทำอะไร จึงได้แต่ยืนหันซ้ายหันขวา ทำอะไรไม่เข้าท่า เพราะความเขินอาย แม้จะรู้อยู่แล้วว่าสักวันเขาก็ต้องมีแฟน สักวันเขาต้องมีผู้หญิงที่เขาเลือก จะไม่ทักทายฉันหรือไง เขาว่ายิ้มยิ้ม พลอยนภัสจึงหันมามองเขา เธอยกมือไหว้เขาทั้งที่ในมือของเธอยังคงถือหมวกไหมพรมเอาไว้ เขายิ้มบางๆ เอื้อมมือมาจับมือของเธออย่างที่เคยทำ ไม่เห็นร่องรอยบาดแผล ที่เขาเคยเห็น แต่มีรอยแตกซึ่งเป็นรอยที่เขาคุ้นชิน เพราะเขาเองก็มีมันเช่นกันตอนออกกำลังกายหนักๆ หรือการได้ฝึกศิลปะป้องกันตัว เธอก้มลงมองมือของเขาเช่นกัน มันยังคงหนาและใหญ่ จนเธอรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยแม้เธอจะยัง รู้สึกโกรธแบบแปลกๆ ซึ่งมันไม่เคยรู้สึกโกรธแบบนี้มาก่อนสำหรับเธอ สบายดีหรอคะคุณจอห์น ถามเหมือนไม่เต็มใจถาม เขาก้มลงมองเธอที่เอาแต่ก้มหน้า แต่เขาแก้ไขได้เมื่อเขาใช้นิ้วชี้อีกข้าง เพื่อดันคางของเธอเพื่อสบตากับเขา พลอยนภัสจึงเห็นดวงตาสีฟ้าสดใสคู่เดิมมองมาที่เธอด้วยรอยยิ้ม คนโกรธไม่ยอมยิ้มแต่แก้มกลับรู้สึกเผาร้อน สบายดีเธอล่ะตุ๊กตาปลาย เธอแอบพ่นลมออกจากจมูก อยากขจัดความโกรธจากใจแต่ทำไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ดีค่ะ เหนื่อยหรือเปล่า นิดหน่อยค่ะ ตอบเหมือนไม่เต็มใจตอบ ดวงตากลมเหล่มองไปทางอื่นเขาจึงหัวเราะเบาๆ ก่อนจะพาเธอ เดินขึ้นชั้นสอง ห้องของเธออยู่นี่แน่ เขาชี้ห้องก่อนจะปล่อยมือของเธอ พลอยนภัสจึงเดินเข้าไปสำรวจห้องที่ดูเรียบๆ ตกแต่งด้วย เฟอร์นิเจอร์สีครีม และสีขาวสลับกัน ดูนุ่มนวลนวลตา เตียงนั้นกว้างมาก แต่เมื่อเข้าไปหยุดมองตรงกระจก ที่เห็นได้รอบทิศของเมืองแมนฮัตตัน เธอก็เหมือนถูกมนต์สะกด โจนาธานเดินมาหยุดมอง อยู่ข้างๆเธอ อยากมาเรียนที่นี่ไหม เธอเงยหน้ามองเขา ได้หรอคะ เขาแค่ยิ้มเหมือนอย่างเคย เพราะรู้ว่ายังไงเขาก็จะไม่บังคับเธอ ไม่ว่าเธอจะอยากเรียนหรือทำอะไรเขาก็พร้อมจะ support เธออยู่แล้ว ตามใจเธอสิ เขาบอกแล้ววางมือลงบนศีรษะเธอเหมือนอย่างเคย แต่เธอกลับยกมือของเขาออก เพราะจู่ๆก็นึกขัดใจตอนที่เห็นเขากับผู้หญิงผมทองคนนั้นจูบกัน ไม่เอาดีกว่าค่ะ หนูอยากเรียนที่ไทยมากกว่า ทำเสียงกะเงากะงอด แล้วทิ้งตัวลงนั่งที่เตียงของเธอ นึกชอบใจที่มันนุ่มๆ แต่เพราะเยังเคืองก็เลยกอดอกเฉย เสมองเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในห้องเสียแทน โจนาธานสนใจการกระทำของเธอ แต่ไม่กี่นาทีก็มีเสียงเจ้ยเจ้าดังมา จากข้างนอกแทน โจนาธานสนใจการกระทำของเธอ ที่หันไปมองทางประตู พี่จอน เยตุ๊กตา เจนนิเฟอร์ตะโกนลั่น พลอยนภัสยิ้มร่า วิ่ง เธอวิ่งออกจากห้องเพื่อไปหาพี่สาวอีกคนที่กำลังอ้าแขนรับ พี่เจนนิสคิดถึงจังเลยค่ะ เธอประจบพี่สาวอีกคนของเธอ เจนนิเฟอร์ยิ้มกว้างอย่างร่าเริงก่อนจะหันมายิ้มให้กับพี่ชายที่ออกมายืนมองสองสาวกอดกัน พี่จอนให้ยายตุ๊กตาไปนอนกับหนูเถอะ เขายิ้มมุมปาก ไม่อนุญาต ทำไม เพราะห้องของเธอแคบและเธอชอบพาแฟนมานอนด้วย เขาไม่ออมคำพูดทำให้เจนนิเฟอร์ออกท่าทางกระฟัดกระเฟียด ตัวเองก็มีสาวๆมานอนด้วยตั้งหลายคน โจนาธาน กอดอกจ้องน้องสาว สาวๆของพี่ไม่ยุ่งกับผู้หญิง แต่แฟนเธอเป็นผู้ชายเจ้าชู้ และพลอยก็ยังเด็กเกินไป เขาเตือนเสียงเยียบเย็น เจนนิเฟอร์ยื่นจมูกให้พี่ชาย เพราะไม่เคยเชื่อว่าแฟนของเธอจะเจ้าชู้ เพราะแทนแฟนหนุ่มของเธอ crazy เธอจะตายไป ขอพลอยไปค้างกับพี่เจนิสนะคะ คราวนี้ พลอยนภัส ออกปากเอง ได้จ้า เจนนิเฟอร์ รีบตอบก่อนจะเงยหน้าแลบลิ้นให้โจนาธาน เขาไม่นึกขัดขวางบอกแล้วว่าเขาตามใจเธอทุกอย่าง แม้จะรู้สึกไม่ไว้วางใจก็เถอะ บุญช่วยทำอาหารง่ายๆให้รับประทานกัน จบมื้ออาหารมื้อนั้น พลอยนภัสก็นั่งรถต่อไปยังอพาร์ตเมนต์ของเจนนิเฟอร์แม้จะเหนื่อย ห้องชุดมี2ห้องนอน ไม่ได้กว้างขวางแต่ก็น่าอยู่สำหรับพลอยนภัส วินทำหน้าที่ขับรถมาส่งเธอโดยมีโจนาธาน อาศัยรถ มาด้วย เขายืนกอดอก มองทั้งคู่และพลอยนภัสยังคงโกรธเขา และเขาก็รู้ดีว่าในปกครอง เด็กในปกครองโกรธเขาเพราะเรื่องอะไร นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเธอโกรธ และทุกครั้งมันย่อมมีครั้งแรกกับประสบการณ์ชีวิต พอสองสาวได้อยู่ด้วยกันก็คุยกันเจ้ยเจ้า คิดว่าพรุ่งนี้คงพากันไปช้อปปิ้งตามประสาเจนนิเฟอร์ มันก็ดีเหมือนกันเพราะจันทาบอกว่านอกจากจะออกไปพบเพื่อนเป็นบางครั้งพลอยนภัสก็แทบจะไม่ออกไปไหนเลย นอกจากเรียนคลุกอยู่กับกองหนังสือและแม็กบุ๊ก เพื่อหาข้อมูลที่เธอหาไม่ได้จากหนังสือเรียนของเธอ และเมื่อสองสาวได้อยู่ด้วยกันตามประสาพลอยนภัสจึงได้เจอกับแทน แฟนหนุ่มของเจนนิเฟอร์เป็นครั้งแรก ซึ่งครั้งนี้การได้พบกับแทนจะเป็นประสบการณ์ครั้งใหม่ที่เธอไม่อาจลืมได้เลย จบแล้วนะคะ เพลงพลอยรอยแค้น ขอบคุณ ที่ติดตามรับฟังนะคะ ตาฝากกดไลค์กดแชร์หากชอบคลิปของตาที่ตาเขียนเองเนาะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ตาฝากชมคลิป ชมผู้สนับสนุนของตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ